แล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อน
มางาน สงกรานต์ภาษีเจริญเขาจัดเป็นวันแรกนะโหเพลง ติดลิขสิทธิ์แน่เลยนะครับ อ่าเขาก็มี สหอมีอะไรนะครับ ก็มาช่วย สนับสนุนกันนะงาน สงกรานต์นะภาษีเจริญ โอ้ เพลงเพลง
พอเธอเจอเขา ก็ทำยากจังที่เคย
เดินเดินกันอยู่นี่ เป็นถนนคนเดินแบบปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องไม่ต้องห่วง
มี
นะครับเดินเดินไปมา
สง สงกรานต์พระ
สุขสบายไม่มีรถราใดๆนะครับ
สงน้ำพระนะ สงน้ำพระ
อ่า อ่า จะมา จะมาสาดหนูคนเดียวไม่ได้นะแม่เด็กคนนี้มันเก่งไหม อ่า หลวงตาผมน้ำมนต์มาเอาปืนฉีดน้ำยิงสวนเลยเว้ย อ่ารับน้ำมนต์น้ำมนต์นะครับเจ้าวัดนะครับ
อ๋อร้าน
ได้ครับได้
เยาวราชนะ ก๋วยจั๊บ
ทีนี้เราก็
โอ้เขาก็จัดดีนะมี ร้านหลายๆร้านมารวมกันนะ เบอร์เกอร์คุณจร ร้านขนมปังนะ โดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ โดนลิขสิทธิ์แน่ต้องพูดไปเรื่อยๆนะร้านเคนาย ลูกชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูร้านดีกว่า โอ้โห อุโมงค์น้ำนะ ร้านชุมชนรัฐภาชี ข้าวมันไก่ประตูน้ำ
แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยมันบ่งบอกเลยนะครับว่าคนมีฐานะ
ดีครับดี
นโยบายของผู้ว่าเรื่องการคัดแยกขยะครับ
ครับ
บอกเขาจะปรับไอ้นี่เป็นขึ้นค่าขยะถ้าไม่คัดแยกครับ
อ๋อ ครับ โอ้ย ถ้าเข้าไปนี่ เข้าไปนี่เปียกแน่นอนเลยนะ เปียกแน่ๆนะ มีกำนันมานะซื้อพระเช่าพระกำนันมานะบางแคยกสด ไผ่ทอง เอ สี่แปด กทม Amazing Thailand พี เอส Clinic ซุ้มไผ่เลโท Alive Experience นะ เอาละเปียกก็เปียกอ่ะลุยเข้าไปนะครับ อ่า โอ้โหอันนี้ไม่เป็นไร อันนี้เปียกได้ อันนี้เปียกได้โอ้โห <laughs> เรียบร้อยอ้อยนะครับ ต้องทำใจนะต้องทำใจ เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่ยอมเปียกเพื่อ เอ่อให้เห็นบรรยากาศของ เอ่อสงกรานต์ภาษีเจริญ สงกรานต์ภาษีเจริญนะ สงกรานต์สองศูนย์สองห้านะครับ อ่าคือ ต้องต้องเข้าใจอ่ะอย่าไปว่าอะไรเขานะ ดูสภาพผมแล้วกัน ดูสภาพนะ เป็นวันที่ ต้องใจกว้างๆใจเย็นๆนะ อ่าดูโอ้
เอาอีกไหมจ๊ะ เอาอีกค่ะ เอาอีกค่ะ
ก็ ต้อง ต้องทำใจนะ มางานสงกรานต์ก็ต้องเปียกนะครับ แต่ว่าก็ป้องกันไว้ พอสมควรนะแต่ไม่ได้มากนะ ไปเขาฉีดก็ต้อง ทำใจนะสงกรานต์ภาษีเจริญ สองศูนย์สองห้านะครับ วันที่สิบสามถึงสิบสี่ สองศูนย์สองห้า สองห้าหกแปด อ่าเพิ่งโดนเหยียบตีนไปนะ อ๋อ ดูสภาพได้นะครับ โอเค เนี่ยครับก็เขาก็เล่นกันอยู่แถวเนี้ยนะครับก็มีสหอมีอะไร คอยดูแลอยู่ตลอดนะครับ
ด้วยนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ เฮ้ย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 
ก็เดี๋ยวดึกๆเขามีติ๊กชิโร่นะครับแต่วันนี้วันสุดท้ายนะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกแปด ครับเป็นปากทางสายหนึ่งนะครับปากทางสายหนึ่ง ก็คนสัก หลักร้อยนะห้าหกร้อยอะไรเงี้ย เต็มที่ก็พันหนึ่งแต่ว่า เป็นครั้งแรกที่เขาจัดนะครับ
เข้าไปดูหิวก็ ช่วยกันอุดหนุนนะ เอาส่งน้ำพระกันตรงนี้ แล้วก็ขยับมารับประพรมน้ำมนต์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ประพรมน้ำมนต์ มาร่วมกันสร้างกุฏิสงฆ์ นะครับนะนี่เป็นวัตถุมงคลที่ ได้สร้างที่วัดนิมมานรดี รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นำมามอบให้กับพี่น้องได้ร่วมบุญสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ ครับพี่น้องเชิญครับเชิญครับ คนละเล็กคนละน้อยขอให้ ขอให้มีความสุขความเจริญ
โอ้โหเสีย ไม่ใช่อะไรนะติดลิขสิทธิ์นะติดลิขสิทธิ์นะต้องร้องไว้ด้วยนะอันนี้ของมอสยามนะครับผม ติดลิขสิทธิ์นะต้องพูดไปเรื่อยๆนะ เนนายลูกชิ้นนะครับ เรือมันติดลิขสิทธิ์นะครับต้องพูดไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ร้านสุนิสาขนมไทยนะครับ ร้านเครื่องดื่มนะครับคุณหนิวก็จัดได้เต็มนะฮะก็วันนี้วันที่สองนะครับคนก็นั่นนะ เอ่อดูสภาพผมได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะคือ ต้องใจเย็นอ่ะสงกรานต์นะครับใจเย็นๆนะครับอย่าอย่าใจร้อน อย่าฉุนไวอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ยังบ่อๆนะไม่ใช่สีลมราชประสงค์นะ ร้านไผ่อ้นลูกชิ้นทอดโอ้ ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะ นะ เท่มากนะ โอ้โหเขามีความสุขของเขานะ เนี่ยก็เป็น บรรยากาศของ จะเรียกว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ชานเมืองแล้วกันนะชานกทมนะ คนแถวนี้ก็เป็นคนดั้งเดิมที่อยู่ แล้วก็มีคนใหม่อะผมเช็คแล้วกับสำนักงานเขตนะครับภาษีเจริญเนี่ย เอ่อมีห้องชุดในอาคารชุดเนี่ยนะครับรวมๆแล้วตก สองหมื่นสี่พัน ห้องชุดนะเยอะมากนะครับแค่เขตเดียวนะเขตภาษีเจริญเนี่ย สองหมื่น กว่าห้องนะอ่านี่ เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นมันความเจริญเข้ามาคนต้องมาอยู่ขอบขอบนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำงานในเมืองก็จะมีบรรยากาศของ คนดั้งเดิมนะสังเกตดูคนดั้งเดิมนะครับ กับ รุ่นใหม่ที่เขาต้องอาศัยอยู่แถวนี้เพื่อเข้าไปทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น อารมณ์ก็จะเป็นแบบ ไม่เร่งรีบมากนะในเหมือนในเขตอื่นนะครับ ก็ น่าสนใจเขตนี้น่าสนใจแต่ว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ไม่รู้ไปแบ่งยังไงเขตภาษีเจริญนะมีสสสองคน เป็นสสแขวงอ่ะ เขตศรีราชบางกอกน้อยภาษีเจริญอะไรเงี้ย ยกเว้นบางเชือกหนังอีกคนก็เป็นสสอาร์ตกับสสสสเขตนะครับ โอเค นะสสอาร์ตกับสสเขตพรรคประชาชนเขตเนี่ยรู้จักกันดีนะเป็นรุ่นน้องครับ ก็ แค่นั้นแหละสสเก่า คราวที่แล้วแพ้ไปก็เป็นพี่ตุ๊กสุภาพรนะลูกชายคนเล็กนะก็สกกฤษพงศ์วุฒิปัญญานะครับ เนี่ยบรรยากาศอยู่เนี่ยผมงงไม่เข้าไปแล้วไม่ไหวนะ โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วก็ปิดท้ายนะครับ ด้วยภาพนี้แล้วกันสวัสดีนะครับ